สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบุรพารามนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้เรามากราบ เป็นพระ อัฐินะคะขององค์หลวงปู่ดุลนะคะอตุโล ตอนนี้เราเข้ามา ที่ด้านใน เป็นพีเหมือน เป็นสถานที่ กราบไหว้บูชานะเคารพครูบาอาจารย์นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในอันนี้เราก็มา บ้าน บ้านเกิดของเราเองนะคะนี่เรามาถ่ายทอดสดเลยนะคะในการ เข้า ชม เนี่ยนะคะก็จะเป็น เครื่องใช้นะคะบริขารต่างๆขององค์ หลวง ปู่ดุลนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็น ปากกาดินสอ ตอนที่องค์หลวงปู่ท่านยังครองขันอยู่นะคะก็มีแว่นตา เนี่ยค่ะแล้วก็ เครื่องน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆอุปกรณ์ ไฟฟ้า ประคบ ความร้อนความอุ่นค่ะใช้ รักษาอาการเจ็บปวดต่างๆนะคะ อันนี้ค่ะ ก็ค่อยๆชมไปนะคะ สวัสดีค่ะทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายภาพรอบๆให้ชมนะคะ จะมีหนังสือสวดมนต์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านเดี๋ยวเราพา ท่านที่สนใจในด้านธรรมะนะคะ ครูบาอาจารย์คำสอนต่างๆนี่ก็เป็นภาพวาด หลวงตามหลวงปู่มหาบัวนะคะหลวงปู่สมชายภาพนี้นะคะ หลวงปู่วัดสักครู่นะคะ เป็นภาพวาดที่งดงามมาก คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต่อเมื่อหยุดคิดจึงรู้ ต้อง แต่ต้องอาศัยความคิดนั่นแหละจึงรู้นะคะ หลวงปู่ฝากไว้จิต ที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตเป็นนิโรธ ก็เหมือนคล้ายๆกับว่าจิตเข้าไปเสพอารมณ์นะคะ ที่คำที่ว่าเท่าที่เราเข้าใจและศึกษาในด้านการปฏิบัตินะคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่ อารมณ์เนี่ยจะเป็นอาหารของจิต จิตเห็นจิตในลักษณะนั้นนะคะ จิตเห็นอารมณ์จับอารมณ์ก็จะเป็น ก็มองแบบกลางๆนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของ สติ การเกิดสติ ด้านนี้ก็จะเป็นนะคะ อัฐิของ ครูบาอาจารย์เรานะคะ นี่ก็เป็นคำสวด คำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นี่เป็นคล้าย เป็น หุ่นคล้าย องค์จริงขององค์หลวงปู่มั่นนะคะ ทางซ้ายมือ ทางขวามือก็องค์หลวงปู่ดุลนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาชมในลักษณะของ การ ตั้งนะคะ ไว้ให้เรานะคะมาชม ก็จะมีนะคะ จุดตรงนี้หลวงปู่คำดีนะคะ ประภาโส หลวงปู่เจี๊ยะนะคะ หลวงปู่มี ประมุตโต หลวงปู่สำรวยนะคะ มากมายเลยครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ ละไปแล้วนะคะ ละสังขารขององค์ท่านนะคะ หลวงปู่ชันทา หลวงปู่จันทร์ศรีปฏิโปนะคะนี่ จันททีโป หลวงปู่เปลี่ยนนะคะ ด้านนี้หลวงปู่เปลี่ยน ปัญญาปฏิโปก็จะจังหวัดเชียงใหม่ โลหิตนะคะของ องค์หลวงปู่สามนะคะ นี่เป็นเกศาขององค์หลวงปู่สามนะคะ ด้านนี้ แล้วก็ แต่ บางจุดเราก็ไม่ทราบว่าเป็น พระอัฐิของ เอ่อหมายถึงในส่วนของ สังสรีระสังขารคือจุดไหนนะคะ แต่แต่เกศาเนี่ยเราพอดูออกอยู่ องค์หลวงปู่สิงห์นะคะเนี่ยด้านนี้นะคะ หลวงปู่สิงห์ หมายถึงอัฐิของท่านนะคะ แล้วก็ด้านบน องค์ หลวงปู่ฟั่นนะคะ อาจารโร เนี่ยค่ะ หลวงปู่คืนใช่ไหมคะ เป็นลักษณะหุ่นปั้นองค์เหมือนนะคะ เหมือนจริงนะคะ มากๆ ด้านนอกนะคะ ก็จะมีต้นโพนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกับ พิพิธภัณฑ์นะคะ แสดงพิพิธจุดแสดงพิพิธภัณฑ์พระอาทิตย์นะคะ อยู่ใจกลางตัวเมืองเลยนะคะ ก็ขอจบการนะคะ ไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ